ครับผมวันนี้มิจฉาชีพมาอีกแล้วนะครับ มาในรูปแบบปตท.นะครับ ฉลองครบรอบ 45 ปี เติม 200 ฟรี 200 ทั่วไทยทุกสาขา อันนี้เป็นมิจฉาชีพนะครับที่ส่งSMS มาหาเรานะครับ แล้วก็มีลิงก์นะครับให้ติดต่อนี่เห็นไหมครับ ถ้าเรากดเข้าไปนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนกับว่า แอดไลน์นะครับนี่ อันนี้ผมเปิดมาก่อนหน้านี้นะครับ สมมุติว่าถ้าเราคลิกเข้าไปนะครับ อันนี้มันส่งลิงก์มาให้แล้ว ปุ๊บเข้าไปมันก็จะ มาที่หน้าเว็บนี้นะครับ เราอย่าเข้าไปติดตั้งนะครับ แต่ผมจะทดลองให้เลยนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเราติดตั้งไปนะครับ ระบบของ Google มีความปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนเรามาดูกันเลยนะครับ ติดตั้งเลย พอติดตั้งเสร็จปุ๊บ มันก็จะกลับกลายเป็นว่าให้เราดาวน์โหลดไฟล์ .apk นะครับ ไฟล์อันนี้อันตรายนะครับ ถ้าเราไม่รู้จักอย่าไปดาวน์โหลดนะครับ อย่างนี้กรณีอย่างนี้เห็นไหมครับ .apk ทีนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราดาวน์โหลด อันนี้ผมดาวน์โหลดไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็ลองดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่ง ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ถ้าเราเปิดขึ้นมา มันก็เปรียบเสมือนกับว่า เราได้ติดตั้ง แอปภายนอกนะครับ อันนี้อันตรายมากนะครับ อย่าไปทำตามผมนะครับ อันนี้ไปแล้วนะครับ อันนี้ มาดูที่ตรงนี้นะครับ มาดูที่ตรงไฟล์ดาวน์โหลดนะครับ ผมจะเอาให้ดู นี่ตรงไฟล์นะครับ แล้วกดคำว่า ดาวน์โหลดนะครับ นี่เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นไฟล์ .apk อยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อเรากดเข้าไปนะครับ ปุ๊บเข้าไปอย่างนี้ มันก็จะมีระบบแจ้งเตือนมาอย่างนี้นะครับ ต้องการติดตั้งแอปพลิเคชันนี้ไหม ถ้าเราต้องการกดติดตั้ง ทีนี้นะครับ ระบบของGoogle Play Protect นะครับ เขาก็จะบอกว่า แอปถูกบล็อกป้องกันอุปกรณ์ของคุณ ก็หมายความว่าแอปตัวเนี้ย มันต้องการ สิทธิพิเศษเข้าถึงข้อมูลของเรานะครับ อย่างเช่น เข้าถึงไปในเมนูการช่วยเหลือพิเศษนะครับ คือพูดง่ายๆว่า ถ้าเราอนุญาตเข้าไปนะครับ มันก็จะกลับกลายเป็นว่า เราเนี่ย ให้เขามาควบคุมโทรศัพท์มือถือของเรา นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อย่ากดไปดาวน์โหลดนะครับ เผลอๆเงินเกลี้ยงบัญชีนะครับ ก็ ฝากทุกคนนะครับ ก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับ ถ้าได้รับข้อความแบบนี้นะครับ ข้อความ มาดูตรงนี้ นี่นะครับ นี่ข้อความแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ อย่าเข้าไปดาวน์โหลดนะครับ ไม่อย่างนั้น ถ้าเครื่องของเราไม่ได้อัปเดตเรื่องความปลอดภัยนะครับ เราอาจจะติดตั้งแอปตัวนี้ ได้นะครับ แนะนำอย่าไปดาวน์โหลดนะครับ ก็ขอให้ระมัดระวังกันนะครับ เราก็มาเตือนภัยกันได้ทุกวันนะครับ ถ้ามีอะไรแปลกๆ แล้วก็ ทำคลิปออกมาเตือนภัยนะครับ เพื่อมันเป็นประโยชน์ ต่อทุกคนนะครับ สวัสดีครับ